สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ำๆครับผม สวัสดีฮะสวัสดีพี่ๆนะ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับวันนี้ งานหล่อช่วงค่ำงานหล่อช่วงค่ำนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะกับสายยีราฟซิ่งตัวสูงนะครับ TE 37รัดด้วยยาง 256 10 18นะครับสเต็ปตรงรุ่นสายยีราฟซิ่ง นะครับแน่ TE 37งานเลเซอร์หยอดแดงนะครับ9ครึ่ง10ครึ่ง หล่อตรงรุ่นกับ Vigo Prerunner หล่อแบบไม่ล้นเข้าด่านได้สบายๆนะฮะ นะครับแล้วก็ มีอะไรแต่งเพิ่มเติมนะครับในส่วนของงานไทเทเนียมนะฮะวันนี้คุณลูกค้าเดินทางมาจากบางนานะครับ บอกว่าเดี๋ยวหลังเลิกงานเจอกันครับผมนะได้เลยได้เลยร้านยังไม่ปิดครับความหล่อมันรอไม่ได้นะฮะช่วงค่ำก็ยังให้บริการอยู่นะครับ นะฮะ เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับนี่ TE 37เลเซอร์ก้านตรงหยอดแดงนะครับ คุณลูกค้ายังไม่ใส่ฝาปิดดุมบอกขอเปลือยๆแบบนี้ก่อน นะฮะ เสร็จเรียบร้อยฮะชุดยิงแดงนะฮะ น็อตสีแดงฝาครอบเบรกสีแดงฮะสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะฮะ ค่ำๆแล้วน่าจะว่างๆกันอยู่นะครับฝากแชร์ฝากไลค์ด้วย นะครับลำนี้เป็น วีโก้ Prerunner ตัวสูง4ประตูนะครับ จัดหล่อๆกับงานเลเซอร์หยอดแดงนะฮะดุมล้อพ่นสีเรียบร้อยนะครับ ยาง265 60 18อย่างที่เคยบอกไว้สบายใจอีกแล้วผมนะฮะ ไม่ล้นครับไม่ล้นแบบนี้นะฮะ ไปได้ทุกด่าน ผ่านได้ทุกที่นะครับเสร็จเรียบร้อยงานหล่อๆแบบแจ่มๆ ฝากเป็นแนวทางอีกหนึ่งลำนะฮะดำๆดุๆตัดด้วย ล้อสีเข้ม TE 37ก้านตรงงานเลเซอร์หยอดแดง พี่ๆนะท่านไหนยังมี ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับก็ฝากเป็นแนวทางนะครับแบบนี้เลย นะฮะ อ่ะมาดูหลังขวาหลังขวาเป็นไง นี่ครับสบายใจไม่ล้นแน่นอน นะฮะ สวัสดีครับสวัสดี FC ฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์ด้วยนี่ฮะ รอๆแบบนี้เลยงานเลเซอร์หยอดแดง TE 37นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับไม่ต้อง คิดก็ให้ปวดหัวถ้าเป็นงาน อมตะนิรันดร์การก็ TE 37นะครับจบสุดนะครับ พี่ปิยพงศ์บอกว่าค่ำๆกลับบ้านรออีกแล้วครับใช่พี่รอครับรอ เขาเรียกว่าอะไร หลังละครหลังข่าวภาคค่ำนะฮะนี่ฮะด้านขวามือแบบนี้เลย ง่ายๆเข้าด่านได้สบายๆนะครับอ่ะอะไรเพิ่มเติมนะคุณลูกค้าบอกว่า จัดกรอบป้ายทะเบียนไทเทเนียมนะได้เลยฮะรอมีบริการครับ มาครบจบที่นี่เลยฮะนะครับ แจมนะทะเบียนสวยจังนะครับแล้วก็ ด้านท้ายมีค้ำหลบป้ายทะเบียนนะ งานค้ำหลบป้ายทะเบียนนะครับเป็น งานไดสีแท้นะครับแน่ งานจบงบเบาๆขอบคุณครับช่างใหญ่ขอบคุณมากครับ ก็พยายามครับพยายามไม่จบที่นี่ทีเดียว เนาะ ลูกค้าอยากได้อะไรแบบไหนแจ้งได้ นะครับเดี๋ยวจะหามาเสริมเรื่อยๆของแต่งนะครับเอาของแต่งที่มันจบง่ายๆนะฮะรอนะครับแล้วก็ ไม่ต้องขับรถไปหาที่ไหนอีกนะฮะขอบคุณพี่กรณ์ครับ นี่ฮะ Jack Automax กลางค่ำกลางคืนยังให้บริการกันอยู่ข้างบ้านอย่าเพิ่งสงสัยนะฮะ <laughs> ข้างบ้านอย่าเพิ่งสงสัยกันนะครับเนี่ย นี่ค้ำหลบป้ายทะเบียนนะเข้าชุดกับกรอบป้ายทะเบียนไทเทเนียมนี่ฮะแบบนี้เลยพี่ๆนะท่านไหน นะครับ อยากรอจบครบๆแบบนี้สกิดได้ครับสกิดได้นี่ฮะ อันนี้เป็นสเปคเดิมนะครับหน้าเท่าเดิมหลังเท่าเดิมนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะฮะแบบนี้เลย ก็ body ของ4ประตูจะ รับกับ ช่วงท้ายพอดีนะฮะช่วงท้ายพอดีเรารอแบบนี้ สวัสดีครับพี่ พี่ชัยภูมินะผมถ้าผมอ่านผิดขอโทษด้วยนะฮะสวัสดีครับหล่อมาก FC วงเวียนใหญ่ ขอบคุณครับสวัสดี FC วงเวียนใหญ่ นะครับเสร็จเรียบร้อยฝากไว้ ในคอลเลกชันอีกหนึ่งลำนะครับกับ Prerunner 4ประตูตัวสูงงานยีราฟซิ่งนะครับ งานยีราฟตัวสูงนี่ฮะ แบบนี้เลย หล่อแล้วก็ต้องสบายใจด้วยเวลาเข้าด่านนะครับ นี่แบบนี้อ่ะพยายามให้ดูได้หลายมุมนะครับจะได้เป็นแนวทางกัน นะฮะ ฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์ด้วยFacebook YouTube นะครับติดตามผลงานได้นะครับ สงสัยอะไรอยากทราบอะไรตรงไหนนะครับสะกิดได้เลยนะฮะต่างจังหวัดจะส่งได้แน่นอนนะครับผมถึงหัวบันไดบ้านแน่นอนครับผมโอเค นะฮะขอบคุณมากขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วกันฝันดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ